สวัสดีครับวันนี้ผม Mr. Sakamoto-TH ครับผม วันนี้ผมจะมา เปิดตัวทอนครับผม หรือ จะเปิดช้าๆนั่นเองนะผม แป๊บนึงผมนี่คือเจอบอสครับผม มาผมจะเปิดตัวทอนใหม่ครับผมที่เพิ่งเข้าเมื่อกี้สดๆเลยครับผมตัวนั้นก็คือ Black Maria ครับผม1ใน6ท่อนนภาผม นี่ครับผม ผลปีศาจแมงมุมครับผมโบราณครับผม ตัวทอนใหม่มาผมการตีโหลด10ครับผม ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวผม โหลด10โลมี141ใบครับผม เดี๋ยว1 2 3เปิด ปึ๊บปึ๊บ ได้ไหม พี่เตอร์วันครับผม ข้ามครับผม อีก10ครับผม ข้ามครับผม โลที่30ครับผม ต่อไปก็โลที่40ครับผม โลที่10ไม่หรอผมโลที่50ครับผม โหลดแบบนี้น่าจะได้แล้วมั้ง ได้แล้วผม โลที่51ครับผม Black Maria เจของผม โอ้โห สวยสวย ปึ๊บ ไม่หรอครับผมเจผม51โล โอ้โห ขอดูแบบโหลดดาวดิ โหลดดาว อ๋อโหลดดาวคือใจร่างเป็นแมงมุมเลยครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็เหลือ การ์ดครับผม การ์ดสกิลของ Black Maria ผมมา ไปผม หน่อเว้ยสีทอง ไปสุ่มต่อ หน่อแต่สีม่วง สีทองมาหยิบใบผม ได้สีทองมา อุ้ยได้3ใบเลยรอบนี้สวยสวย ได้การ์ดสกิลอันติ เหลือ200ใบครับผมจังหวะนี้ กดสุ่มรัวเลยครับผม ใบที่หาง่าย สุ่มไม่เหลือได้150ใบผม พอ
私のこと
โอ้
好き？
สุดๆแบทมาเดีย
ねえ、あんた。
เรียวตันเลยครับผม อันนี้ใช้อะไร ไม่มี เฮ้ยใช้อันนี้ได้ใช้ไปก่อน ตาเดียว กับ X ใช้แค่ขัดไปก่อนครับผม3ใบเลน โอเค5ดาวครับผม โอเคโหลดดาวครบ อันนี้เดี๋ยวได้เปิดมัน เข้าอันนี้
ねえ、あんた。私のこと好き？
โหลดดาว ใช้ไป5ใบ โหลดดาวแล้ว อันนี้ได้เปิด อันนี้ อันนี้เอาได้เวล45พอ โอเค แบทมาเดีย เปิด ใช้ไปก่อน โอ้โห สีส้มสีส้ม เดี๋ยวนี้ก็ไป สู้เอาสีส้มมาใส่สีทอง สี 170,000
気が早いのね。気が早いのね。
โอ้โหมาแล้วผม เจ้าแม่เจ๊แม่มาเดียวเรา อันนี้นับมันไม่ตันนะ โอเคครับผม ได้แบบมาเดียวโอ้โหนมเด้งเว้ย นมพี่ตัวเล่นเกิน โอเคครับผม แล้วผมขอตัวลาไปก่อนผมเจอเจนเราไว้เจอใหม่ บาย
オイランナックル。